คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ คนที่เดินจากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาคิดที่อยากจะกลับเข้ามาหาคุณนะ เราดูพลังงานไพ่กันนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาถึงต้องอยากกลับเข้ามาหาคุณ คนคนนี้ คนที่เคยทิ้งคุณไป คนที่เคยเดินจากคุณไป ทำไมเวลานี้เขาถึงต้องอยากกลับเข้ามาคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ห้าใบนะ ทำไมคนนี้ถึงต้องอยากกลับเข้ามาคุณ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ The Moon เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขากังวลต่างๆ นานา คนคนนี้ของคุณ ใต้สำรับ The Moon ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟ เวลานี้ คนที่เดินจากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขารู้สึกเดียวคุณตลอดเวลา คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน King of Cup เขามีความรู้สึกดีต่อคุณตลอดนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำ Nine of Pentacles คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่สวยอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คุณมีความสุขอยู่กับตัวเอง Temperance คุณสองคนต้องมีการพูดคุยกัน คุณสองคนต้องมีการเจรจากัน ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นไปในทางที่ดี จากการที่มีประเด็นต่อกัน คุณสองคนต้องมีการประนีประนอมกัน ต้องมีการค่อยพูดค่อยจากัน ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้จะดีขึ้น Temperance The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล The World ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา The World Justice คุณคนที่ตรงมา คุณคนที่ตรงไปตรงมา คุณคนที่รักความยุติธรรม The World เรามาขยายไพ่กันนะ เขาคิดมาก The Moon เขาคิดเยอะเวลานี้ เขากังวลต่างๆนะ เกี่ยวกับตัวคุณ คนคนนี้ เขาคิดมากมายเลย Emperor คนทางไกลคุณจริงๆ คนคนนี้เป็นคนทางไกล Emperor เขาคิดมาก เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา คนคนนี้ เขาจะกลับเข้าหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากมาย เรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำผิดกับคุณ เขาอยากให้คุณยกโทษให้เขา เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา คนคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาขอให้เป็นอดีต เขาจะกลับมาขอโทษคุณนะ เขาคิดมาก เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ คนคนนี้ เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาจะมาขอโทษคุณ คนที่เคยทำผิดกับคุณ คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาจะมาขอให้คุณยกโทษให้เขา คุณจะยกโทษให้เขาไหม คนคนนี้